ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้น มาฟังกันก่อนว่าดวงชะตาของท่านนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ชีวิตคนเรานั้นก็เหมือนกับแสงแดด ถ้าวันไหนมีเมฆมาบัง แสงแดดก็จะมัวหมอง ถ้าหากว่าวันไหนแสงแดด ไม่มีเมฆมาบัง ก็จะแจ่มจ้า ฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนกับ ชีวิตของคนเราบางครั้งก็มีความสุขบ้าง บางครั้งก็มีความทุกข์ คนแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็มีทั้งลาภมีทั้งยศ มีทั้งศักดิ์ศรีมีชื่อเสียงโด่งดัง บางครั้งคนบางคนก็แม้แต่สตังค์ก็ไม่มี จะหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ นี่แหละเรียกว่าชีวิตของคนเรา ทั้งๆที่เกิดอยู่ในโลกใบเดียวกัน ดวงชะตา ชีวิตก็ยังไม่เหมือนกัน สำหรับท่านที่อยู่ในราศีพิจิกทุกท่าน เรามาฟังกันได้ในคลิปนี้ เรามีคำตอบไว้ให้ท่านฟังกัน รวมถึงในด้าน การงานการเงิน โชคลาภรวมไปถึงความรัก จะทำนายทายทักล่วงหน้าให้ท่านได้รู้ ท่านก็จะได้เตรียมรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ และ ได้ทันเหตุการณ์ เรามาเริ่มกันในเรื่องของการงาน ของท่านในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้น ภายในช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านก็จะได้ทำงานกัน ก็เหมือนกับท่านได้ตั้งใจทำงานทุกอย่าง ก็จะสำเร็จไปด้วยดีและ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้น จะต้องระวังเนื้อระวังตัวหรือว่าระวังอารมณ์ พยายามอย่าทำใจร้อน จะทำอะไรต้อง ใจเย็นๆไว้ เพราะช่วงนี้จะมีคนบางคนคิดที่จะไม่ซื่อกับเรา เขาผู้นั้นอาจจะพูดจาให้เรามีโมโหได้ หรืออาจจะ มีปากมีเถียง กันได้ ก็ขอให้ทำใจเย็นๆไว้ ต่อไปก็จะดีเองชาวราศีพิจิกนั้น ในช่วงนี้ถ้าใครมาชวน ให้ท่านไปลงทุนอะไร ท่านก็อย่าเพิ่งไปเพราะว่าเขาผู้นั้นอาจจะมาหลอกลวงเราก็ได้ ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องที่เขามาชวนนั้น ก็อย่าเชื่อใจเขาเป็นเด็ดขาด ถ้ามิฉะนั้นเราก็จะต้องเสียใจในภายหลัง ท่านที่อยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ จะทำอะไรก็อย่าประมาทเพราะว่า ในช่วงนี้งานของท่าน จะมีมาไม่ขาดสาย บางอย่างท่านก็คิดว่าจะทำไม่ได้ แต่ท่านก็ทำได้ รวมไปถึงในด้านการงานเกี่ยวกับ การเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือ ร่วมทำงานอย่างอื่น ก็จะมีผลสำเร็จได้ในช่วงนี้ เรามาดูในด้านการเงินกันบ้าง ภายในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับ และรายจ่ายอยู่มาก เกี่ยวกับของที่ใช้ในครัวเรือนของเรา เราจะมีรายรับมากก็จ่ายมาก เปรียบเสมือนอย่างเงาตามตัวเรา ก็ขอให้ระวังในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านอย่าหูเบา อย่าเชื่อใครง่ายนัก อย่าทำใจอ่อนหรือสงสารใครง่าย เพราะช่วงนี้ จะมีคนคอยจ้อง เอารัดเอาเปรียบเราอยู่เสมอ ห้ามให้ใครขอหยิบขอยืมเงิน หรือว่าสตังค์หรือ ชวนเราไปค้ำประกันอะไร โดยเด็ดขาด เรามาดูในด้านของความรัก ชาวราศีพิจิกนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ถ้ามีใครเข้ามาทักทาย หรือมาพูดคุย ก็ขอให้ท่านคิดดูให้ดีๆก่อน เพราะดูแล้วเขาผู้นั้น อาจจะมาหาผลประโยชน์จากเราก็เป็นได้ และต่อไปเขาก็อาจ จะแยกทางกับเราก็เป็นไปได้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ท่านอาจจะโชคดี จะได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีก จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข ที่เด่นชัด และยังยืนยันว่า จะดีจะอยู่กันเป็นสุข เรามาดูในด้านสุขภาพ กันบ้างในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นภายในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในด้านการเจ็บป่วย อาจจะมีโรคเก่าๆที่อยู่อาจจะมีโอกาสกำเริบเกิดขึ้นมาได้ ชาวราศีพิจิกนั้นก็อย่า ไปประมาทเป็นเด็ดขาดท่านอาจจะมีอาการ ปวดขาปวดหลัง โดยมากจะเกิดขึ้นจากผู้สูงอายุ ก็ขอให้ระวังกันไว้ สำหรับในด้านโชคลาภ สำหรับตัวของท่านก็จะมีลาภ จะได้ลาภก้อนโตก็เพราะเพศตรงข้าม จะเป็นผู้ที่นำโชคเอามาให้เรา และสิ่งที่ท่านไม่ควรลืม คือ เลขใกล้ตัวคือเลขบ้านและเลขทะเบียนรถ หรือเลขอายุคน ที่มีอายุสูงกว่าเราที่อยู่ในบ้านเรา ทั้งหมดนี้ก็จะนำโชคลาภมาให้เราอย่างแน่นอน ถ้าท่านฟังกันแล้วเกิดความสบายใจก็ขอให้ท่านพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุสามครั้ง ก็จะมีพลังเรียกทรัพย์มหาศาลมหาท่าน หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย รวมทั้งโชคลาภเงินทองการงานการเงินความรัก ก็จะวิ่งเข้าหาตัวท่าน ชาวราศีพิจิกนั้นทุกท่าน ก็ขอให้ท่านมีความสุขตลอดไป ท่านฟังกันแล้ว ก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกันไว้ เรามีคลิปใหม่ๆลงอีกก็จะได้ มารับฟังกันอีกต่อไปครับ